ยืนส่องน้องเจมไปส่งป่าป๊าไปโรงพยาบาล ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า โวยวายมากเลย
ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตคลิปสั้นๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆก่อนที่จะไปทำงานนะคะ วันนี้ลุงก็ยังไม่ได้กลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ ยังอยู่ที่โรงพยาบาล และเมื่อวานนะคะ ตอนที่ไปส่งตอนเช้าอ่ะอ่ะปิ้งขนมปังไว้ปิ้งขนมปังค่ะ ทานก่อนไปทำงาน แล้วก็กล้วยลูกเล็กๆสองลูก โอเค เมื่อวานนะคะ ตื่นเช้าแล้วก็ไปส่งลุงกันที่โรงพยาบาล คือน้องเจมไปส่งนะคะ แหม่มต้องไปทำงาน วันนี้แหม่มก็ไปทำงานนะคะ หลังเลิกงานแล้วเดี๋ยวก็จะไปหาแก อาจจะได้ออกวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่อยากจะมาเล่าว่าสิ่งใหม่ที่แหม่มเจอเมื่อวานนะคะ ปกติไม่ใช่ปกติละ คือหลายอาทิตย์มานี้นะคะ แกอารมณ์ดีมากเห็นไหมคะ คลิปก่อน โอ้โห หัวเราะกันท้องขดท้องแข็งนะคะ คือแหม่มเนี่ยขำแกที่แกพูดคนเดียว แกนั่งเก้าอี้แล้วเสียงเก้าอี้มันดัง แอ๊ะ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 อย่างนี้นะคะ แกคิดว่าใครพูดกับแก แกก็นั่งคุยนะคะ แล้วแหม่มคิดว่าคุยกับใคร แกก็บอกนี่ไง อยู่ใต้โต๊ะเนี่ย มีคนอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย ใครอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ใคร แหม่มก็ขำนะคะ แล้วแกก็ขำตาม ไม่โกรธเลย แต่เมื่อวานตื่นเช้ามาก่อนที่จะไปโรงพยาบาล โอ้โห แบบคนละคนกันเลย คนละคนกันเลย ตื่นมาตอนหกโมงเช้านะคะ ด่า ด่าแบบคำหยาบคาย ด่าแล้วก็หงุดหงิดโวยวายแบบ แกกังวลทั้งคืนเลยว่า แกจะไปยังไง แกจะพูดกับเขายังไง แล้วทำไมแกไปโรงพยาบาล ทั้งๆที่ตอนที่ไปหาหมอตาเนี่ยนะคะ แกไปเองนะ ไปคนเดียวด้วย คุยกับเขารู้เรื่องทุกอย่าง แล้วก็ต้องการไปโรงพยาบาลให้เขาเช็คให้เขาตรวจ ก็เข้าใจทุกอย่างนะว่าไปโรงพยาบาลทำไมนะคะ แต่แต่พอถึงเวลาเนี่ยเมื่อวานที่เราจะไปส่งเนี่ยทำให้แหม่มคิดถึงโอมาตอนที่แหม่มดูแลโอมานะคะ โอมาก็เป็นโรคนี้นะคะ ความจำเสื่อมนะ และแกอยู่ที่บ้านพักคนชราสองปีนะคะ พอเราไปรับกลับมาเนี่ย แกจำไม่ได้ว่าแกจะไปไหน แกกลัว แกเกาะรถแน่นไม่ยอมเข้านะ เราก็พยายามพาแกเข้าไปในรถนะ แกก็เกาะรถแน่นไม่ยอมไป ไม่ไป ไม่ไป เราก็พาแกจนมาถึงบ้าน พอมาถึงแล้วแกก็ไม่ออกจากรถอีก คือเหมือนกับว่าหวาดระแวง กลัว ไม่ไว้ใจใครอย่างนี้นะคะ และเมื่อวานสิ่งที่แหม่มเห็นทำให้แหม่มตกใจ ว่าคล้ายๆกันเลยกับโอมานะคะ เมื่อวานแกบอกว่าทำไมฉันต้องไปอ่ะ เธออยู่กันตั้งสองคนทำไมเธอไม่ไป แหม่มก็บอกว่า เธอไปโรงพยาบาล เธอไปรักษา ต้อหินตาของเธอเนี่ยต้องได้รับการรักษา ทำไมฉันจะต้องรักษาตาฉันเป็นอะไร ทำไมฉันจะต้องไป ทำไมพวกเธอไม่ไป แล้วก็ด่านะว่า เอ่อ อะไรอ่ะ ทำไมฉันจะต้องทำเอง ฉันจะทำไมจะต้องไป คือแบบบ่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หงุดหงิดหยิบจับอะไรไม่ได้เลยหงุดหงิด อันนั้นล่ะ อันนี้ล่ะ แล้วทำไมต้องทำ แต่พูดไปด่าไปบ่นไปเนี่ยมือก็จัดกระเป๋าไปนะคะ คือแหม่มจัดแล้วแกก็รื้อเข้ารื้อออก รื้อเข้ารื้อออก และสิ่งนี้แหละ ที่ทำให้แหม่มต้องหาของแกบ่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้นะแหม่มเริ่มปล่อยวางแล้ว หาไม่เจอก็ช่าง ช่างมันนะคะ หาไม่เจอก็ช่างมัน เจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเหมือนพาสปอร์ต หาไม่เจอก็ไปทำใหม่ แต่เราจะไปทำบ่อยๆก็ไม่ได้นะ บางทีเราก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองคือดูแลแกนะคะ และวันเนี้ยแหม่มก็ไปทำงานนะ เดี๋ยวกลับมาตอนเที่ยงก็เลยไปเลยไปดูว่าจะยังไงนะคะ ว่าคุณหมอว่ายังไง แหม่มก็จะมาอัปเดตมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังอีกนะคะ แล้วหนึ่งคืนที่ไม่มีลุงอยู่ที่บ้านด้วยเนี่ยทุกคนรู้สึกแปลกๆอ่ะ แหม่มก็นอนห้องของแหม่มอีกฝั่งหนึ่งนะ ห้องของลุงก็เนี่ยที่ขึ้นบันไดตรงไปใช่ไหมคะ รู้สึกแปลกๆ รู้สึกบ้านเนี่ยใหญ่เกินไป ไม่ใช่บ้านอ่ะ ที่จริงอ่ะแหม่มอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ รู้สึกว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยใหญ่เกินไป ได้ยินเสียงอะไรก็รู้สึกระแวงและทุกคน นี่ขนาดลุงยังมีชีวิตอยู่นะ แค่ไปโรงพยาบาลคืนสองคืนเอง แหม่มมีความรู้สึกว่า ยังตัด จากแกไม่ได้ หมายถึงว่า ดูแลแก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้แกทุกอย่าง แล้วเมื่อคืนแหม่มนอนอยู่ที่ห้องตัวเองเนี่ย ก็ภาวะพะวงว่า เออ แกจะขึ้นบันไดมาหรือยัง อุ๊ย เอ่อ ขึ้นบันไดเป็นยังไง เอายาล่ะ ยาก่อนนอนเนี่ย แหม่มเตรียมหรือยัง เอาน้ำมีหรือเปล่า โน่นนี่นั่น จริงๆแล้วแหม่มต้องปล่อยวาง แล้วก็นอนให้สบายๆไปสักหนึ่งคืน แหม่มคิดว่าอย่างนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วอะ นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ แล้วก็กังวล กังวลว่า อ่ะ เดี๋ยวแกจะลุกแล้ว เพราะว่าทุกคืนแหม่มจะมีความรู้สึกนี้ไง แกลงบันไดหรือเปล่า ขึ้นบันไดหรือเปล่า แกจะไปไหน แกจะเอาน้ำ แกจะกินยาอะไรอย่างเงี้ย กังวลไปหมดเลย แล้วทีนี้ได้ยินเสียงอะไรนิดเดียว ก็คิดว่า เฮ้ย แกลุกละ แกลุกขึ้นเดินละ แก แกตื่นละ แล้วแหม่มนั่งอ่านคอมเมนต์นั่งทำคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คิดว่าเอ้ยพอละ ลงไปดูลุงสิแกจะดื่มน้ำหรือเปล่าแกหิวหรือเปล่าอุ้ยแกนั่งดูทีวีอยู่คนเดียว แหม่มคิดว่า แหม่มเริ่มเยอะแล้วเหมือนกันนะคะคิดว่าจะต้องหาเวลาสัก สามสี่ วัน ตัด จากแกเนาะคือไปไหนก็ได้อาจจะไปหาน้องเพนสีหรือว่าไปไหนก็ได้โดยที่แบบ ไม่ต้องมีลุงอ่ะไม่ใช่ไม่รักแต่เราต้องป้องกันตัวเองด้วยจริงไหมคะเพื่อนๆพี่ๆไม่งั้นแหม่มคิดว่าแหม่มจะจะเป็นบ้าเนาะคือแล้วเนี่ยถ้าเกิดวันไหนแกไม่อยู่กับแหม่มจริงๆอ่ะ แหม่มก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนแรก คิดว่าถ้าเกิดไม่มีแกแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็ใหญ่เกินไปให้น้องเจมกับลูกกับเมียเขาขึ้นมาอยู่แล้วแหม่มลงไปอยู่ข้างล่างแหม่มก็เป็นเหมือนลุงอีกอ่ะแหม่มไปอยู่ไม่ได้แหม่มไม่ชินแหม่มไม่ชอบ แหม่มอยู่ไม่ได้อ่ะ แล้วก็ยึดติดอยู่กับตรงเนี้ย คงจะแก่แล้วจริงๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆโอเคค่ะอีกครึ่งชั่วโมงก็จะออกไปทำงานแล้วนะคะแหม่มขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะและหวังว่าเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ